เอิร์ธจับมือคาโอ เปิดตัวอาร์ตมอสชูเตอร์สเปรย์กำจัดยุงนวัตกรรมใหม่ครั้งแรกในประเทศไทย บริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดนำโดยนายเคนทาโร่ ซาโตะ ประธานบริษัท ร่วมกับบริษัทคาโอ อินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัด นำโดยนายยูจิ ชิมิสึประธานกรรมการ ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวอาร์ตมอสชูเตอร์สเปรย์กำจัดยุงนวัตกรรมใหม่ ภายใต้การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเอิร์ธและคาโอเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ในงานค่ะ ได้รับเกียรติจากนายทาคุโระ ทาซากะ อัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ดร.แพทย์หญิงฉันทนาพดุงทศ ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรค รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงพนิดาศรีสัน ประธานกรรมการบริหารกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก พร้อมด้วยลีเดียสรันรัตน์และครอบครัว ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวอย่างไร ให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก ณ ลานโปรโมชั่นศูนย์การค้า3ย่านมิตรทาวน์ค่ะ
วันนี้มางานของ Moss Shooter มันก็จะเป็น เหมือนสเปรย์กันยุงที่แบบปลอดภัยอ่ะแล้วก็ แต่มันไม่เหมือนที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร chemical ที่มันอันตรายต่อสุขภาพ อันนี้มันจะเป็นแบบใหม่ที่มันเหมือนจะเป็นน้ำมันแล้วก็กลิ่นตะไคร้ฉีดปุ๊บเดียวแล้วมันตายได้หมดเลย แล้วก็เราไม่ต้องแบบออกจากห้องหรือว่า เตรียมเวลาเผื่อไว้เพื่อแบบโอเคฉันจะฆ่ายุงวันนี้นะ ฉีดอะไรอย่างเงี้ยคือฉีดได้เลยแล้วก็ปลอดภัย เมื่อกี้เขาทดสอบฉีดหน้ายังปลอดภัยเลยนะคะ ก็ มาดู เทคโนโลยีใหม่ตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือครั้งแรกที่เพิ่งเห็นได้ลองใช้อะไรหรือยังเอ่ย
ก็เพิ่ง test กับยุงเมื่อกี้เนี้ยค่ะ คือก็ ฉีดแป๊บเดียวนี่คือยุงทั้งหมดแบบร่วงหมดเลย แล้วก็มันปลอดภัยอ่ะก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างเดียมีเด็ก ๆ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันปลอดภัยต่อสุขภาพ คือไม่ใช่แค่เด็กๆหรอกคนในทุกคนในครอบครัวเราก็ไม่ต้องการอะไรที่เป็นสารเคมีอยู่แล้วอะค่ะ
ตัว product มีตัวกลิ่นอะไรยังไงบ้างอะพอรู้ไหม
กลิ่นเป็นกลิ่นตะไคร้ค่ะ ก็กลิ่นตะไคร้หอมๆค่ะ
อ่า
ตอนนี้นอกจากเลี้ยงลูกแล้วมีผลงานอย่างอื่นไหมคะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้นอกจากเลี้ยงลูกแล้วมีผลงานอย่างอื่น
ก็มีเรื่อยๆก็จะเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือรับงานไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ก็เรื่อยๆค่ะ แต่ยังไม่ได้มีแบบทำอัลบั้มหรือทำซิงเกิลใหม่อะไรอย่างเงี้ยยังค่ะ
อ่ะ
เหนื่อยไหมเลี้ยงลูกๆสามคน
แน่นอน <laughs> แน่นอนค่ะ
มีวิธีพี่เดียมีวิธีเลี้ยงลูกยังไงบ้างคะ
ก็ที่เห็นตามปกติแหละค่ะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป <laughs> ค่ะ
ส่วนมากจะสอนเรื่องอะไร
ก็แล้วแต่เรื่องค่ะก็สอนหมดทุกอย่างก็ที่ต้องเรียนรู้ค่ะ
แล้วคุณพ่อได้ช่วยอะไรมั่งคะ
อะไรนะคะ
คุณพ่อได้ช่วยอะไรบ้างจ๊ะ
คุณแมทธิวได้ช่วยอะไรมั่ง
ก็เป็นคุณพ่อที่ค่อนข้างมีส่วนร่วมในการเลี้ยงลูกในทุกขั้นตอนก็ทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยก็ช่วยทุกอย่างค่ะพี่แมท
แล้วมีผลงานเพลงให้หายคิดถึงไหมคะ
อะไรนะคะ
จะมีผลงานเพลงให้หายคิดถึงไหมคะ
ผลงานเพลงตอนนี้ยังค่ะก็ยังมีแต่คอนเสิร์ตแต่ว่ายังไม่ได้ทำเป็นอัลบั้มหรือว่าเป็นซิงเกิลค่ะ
อ่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆมั่ง
แฟนๆบ้างก็สามารถติดตามได้ในช่อง YouTube ตามโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆของทางเดียแล้วก็ครอบครัวค่ะแล้วก็เจอกันได้ตามงานอีเวนต์ค่ะ ครับ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากงานหน่อยครับให้ฝากตัวสินค้าหน่อย
ฝากเลย วันนี้ก็มาดูตัว Mos Shooter นะคะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่ามันปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่หอมด้วยปลอดภัยด้วยแล้วก็ฆ่ายุงได้ด้วยนะคะก็ดีสำหรับทุกคนที่มีครอบครัวค่ะ
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอ insert หน่อยนะ